ปาฏิหาริย์กสิณไฟ เผาเงิน เผากิเลส ณ กลางลานวัดเงียบสงัด มีเพียงเปลวไฟสว่างแดงในยามค่ำ หลวงปู่สวงนั่งสงบนิ่ง ดวงตาท่านลึกซึ้งดังรู้แจ้งทุกสังขาร รอบตัวมีกองปัจจัยที่ศิษย์ศรัทธานำมาถวาย บ้างเป็นเงิน บ้างเป็นทอง ทุกคนยืนรอดูด้วยความปลื้มปีติ แต่แล้วหลวงปู่กลับคว้าเงินเหล่านั้น โยนลงไปในกองไฟตรงหน้า เปลวไฟลุกวาบขึ้นทันที เผาเงินมอดไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่าน เสียงอื้ออึงดังขึ้นรอบลาน บางคนถึงกับน้ำตาซึมเพราะเสียดาย แต่หลวงปู่กลับยิ้มบางๆอย่างสงบ แล้วเอื้อนเอ่ยเบาๆ ของพวกนี้มันร้อน เพราะใจเรายึดมันไว้ ถ้าเผามันด้วยใจบริสุทธิ์ มันไม่สูญหรอกลูก มันกลับกลายเป็นบุญ ทุกคำของท่านเหมือนค้อนทุบลงกลางใจคนฟัง เพราะแท้จริงแล้ว หลวงปู่ไม่ได้เผาเงิน แต่กำลังเผาไฟแห่งความโลภในใจของผู้คนให้มอดดับ ผู้ที่เข้าใจธรรมคำนี้จะรู้ว่า ไฟกสิณที่หลวงปู่เพ่งมิใช่ไฟธรรมดา แต่เป็นไฟแห่งปัญญา ไฟที่เผาความยึดมั่นถือมั่นในสมบัติทั้งปวง แม้เงินทองจะเผาไปหมด แต่ใจกลับเย็นสงบ เพราะหลวงปู่ได้แสดงธรรมให้เห็นด้วยการกระทำ ไม่ใช่ด้วยคำพูด ในคืนนั้นมีลูกศิษย์คนหนึ่งกราบเรียนด้วยน้ำตาว่า หลวงปู่ทำไมท่านไม่เก็บไว้ช่วยคนยากจนล่ะครับ หลวงปู่เพียงตอบเบาๆว่า ช่วยเขาได้ชั่วคราว แต่ถ้าเขาเห็นธรรม เขาจะพ้นทุกข์ตลอดกาล ตั้งแต่นั้นมาศิษย์ทุกคนจำคำหลวงปู่ขึ้นใจ ว่าทรัพย์ภายนอกแม้มีมาก ก็ไม่เท่ากับใจที่ไร้ความโลภ เพราะไฟที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ไฟนอกกาย แต่คือไฟกิเลสที่เผาใจคนให้ทุกข์ไม่สิ้นสุด